السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين وبه نستعين ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. فقد قال الله تعالى في القرآن الكريم: وننزل من القرآن ما هو شفاء ورحمة للمؤمنين ولا يزيد الظالمين إلا خسارا. صدق الله العظيم. الحمد لله นะครับวันนี้ก็ได้มาพบกับบรรดาท่านพี่น้องที่ รับชม ในการ เรียนรู้ถึงการอ่านอัลกุรอานนะครับให้มีความไพเราะและมีความถูกต้องและชัดเจนในศาสตร์ของการเรียนรู้ถึงหลักวิชา นะครับตัจวีด ในการผนวกถึงการใช้ทำนอง การใช้เสียงให้เหมาะสมกับการอ่านนะครับในช่วงของผมนะครับคืออ่านอย่างไรให้น่าฟังนะครับอัลฮัมดุลิลละห์วันนี้ก็พบกัน อาจจะไม่ค่อยได้พบกันบ่อยนักนะครับแต่การพบกันแต่ละครั้งก็ นำในสิ่งที่ดีมาให้กันแล้วกันนะครับ วันนี้ยังอยู่ในสุเราะห์นะครับอาบัสนะครับสุเราะห์อาบัสเนี่ยผมได้ใช้ในทำนองนะฮวันนะครับทำนองจิฮารากะทำนองรัส เอาไว้เป็นเรียกแนวทางในการอ่านฮารากะในการเรียนตัรเตบนะครับให้รู้ถึง ขั้นของเสียงแล้วก็ในการอ่านหยุดในแต่ละช่วงของแต่ละช่วงของทำนองนะครับว่ามีการเรียบเรียงมีการเริ่ม นะครับมีการ สานต่ออย่างไรกับเสียงที่เราอ่านหยุดในการเริ่มเนี่ยช่วงกลางๆเราจะต้อง มีความ ชัดเจนอย่างไรบ้างนะครับเราก็คงผ่านกันมาเยอะแล้วนะครับแล้วก็ได้ทิ้งช่วงเอาไว้ในลักษณะใน เรียกข้อคิดในการ รู้จักสระของภาษาอาหรับ ตอน คราวที่แล้วก็ได้ นำเสนอถึงสระสดูนะครับ สระสดูก็ที่เราเรียกกันนะครับตามในหนังสือตามไวยากรณ์ก็ นะชัดดะนะครับแต่เอาให้มันง่ายๆคือสดู นะครับก็สระสดูนั้นสระชัดดะนั้น จะมีกฎเกณฑ์หลักในการอ่านก็คือการอ่านซ้ำอักษรการอ่านนะครับอักษรที่เหมือนกันอ่านอยู่ในคำคำเดียวกันหรือว่าการอ่านกล้ำกันนะครับต่างคำกันนะครับในรูปแบบของอิดกอมก็มีนะครับมีในรูปแบบหลักของการ เรียนรู้หลักของการอ่านในด้านของการอ่านกุรอานให้มีความถูกต้องในหลักวิชาตัจวีดนะครับ ก็อักษรตัวลามกับตัวรอนะครับในการเน้น การอ่านเน้นที่ฐานเกิดของมันนะครับ ให้มีความเน้นหนักในฐานเกิดของมันให้เกิดความชัดเจนมีสองอักษรคือลามกับรอก็ได้อธิบายไปนะครับวันนี้ก็ให้มีข้อสังเกตในลักษณะของ นูนนะครับนูนสดูนะครับแล้วก็มีมที่มีสระสดูนะครับสองอักษรนี้ที่เราจะเรียกอยู่ใน จัดอยู่ในหุกกลมของ วาญิบุนกุนนะครับที่มีคำที่อยู่เป็นคำคำเดียวกันเช่นอินนะนะครับอัม มายะตะซาอะลูนนะครับก็มีลักษณะของมีมที่มีสระสัดดูที่เรานั้นได้เรียนรู้กันมาแล้วนะครับในตัจวีดเบื้องต้นที่เราเคยผ่านมาในชั้นฟัรดุอายินนะครับ ก็เมื่อเราเจอ นะครับนูนที่มีสระสัดดูนะครับกับมีมที่มีสระสัดดูเนี่ยแม้ว่ามันจะอยู่ต่างคำกันในรูปแบบของอิดกอม มะอัลกุนนะครับ เช่น มีมตายนูนตายพบกับอักษรมีม นะครับนูนตายพบกับอักษรนูนนะครับเขาก็จะเขียนสระสัดดูเอาไว้ที่ อักษรของอิดกอมนะของอักษรอิดกอมมันคือนูนและมีมนะครับก็เราจะต้องอ่านหน่วงเสียงด้วยนะครับอ่านหน่วงเสียง การนับการหน่วงเสียงก็ โดยมากก็ไม่ให้เกิน3ฮารอกัตนะครับเมื่ออ่านชัดคำของมันแล้วก็ให้มีการหน่วงเสียงเพิ่มอีกหนึ่งก็เรียกกุนนะครับเพิ่มมาก็เป็น3ฮารอกัตด้วยกัน นะครับ แต่บางทัศนะก็บอกว่าอ่าน2นะครับ2ถึง3ก็แล้วแต่นะครับเราอยู่ที่การนับของเราและการเข้าใจของ ทฤษฎีของเรานะครับก็มันไม่มีอะไรผิดแปลกไปจากกันนะครับ มาดูในทำนองนะฮะวันวันนี้ผมอาจจะอ่านเขาเรียกว่า ไม่เรียงฮารอกัตบางทีก็เรียงบ้างไม่เรียงบ้างแล้วจะมีการใช้ลิลจวาบนะครับในการใช้ทำนองเสริม การใช้ทำนองเสริมมันช่วยให้เกิดความไพเราะอีกนะครับ أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم عبس وتولى นะครับดูตัวลามก็มีสระสะดูผมเคยอธิบาย عبس وتولى أن جاءه الأعمى وما يدريك لعله يزكى أو يذكر فتنفعه الذكرى أما من استغنى فأنت له تصدى وما عليك ألا يزكى เห็นไหมครับ มีมที่มีสระสัดดูเราเจอแล้วนะเราก็หน่วงเสียง وأما من جاءك يسعى وهو يخشى فأنت عنه تلهى كلا إنها تذكرة นะครับอินนะฮานะครับเราก็เจอละ فمن شاء ذكره في صحف مكرمة นี่ก็เจอในรูปแบบของอิดกอมมะอัลกุนนะนะครับสระตันวีนที่เป็นสระที่แทนมาจากนูนสุกูนั่นเองนะครับแม้ว่ามันอยู่ต่างคำกันก็จะเห็นสระ ชัดดะนะครับอยู่บนที่อักษรตัวมีม ฟีซุฮุฟิม มุกัรมะ มัรฟูอะติน มุฏฮะเราะห์ บิอัยดีซะฟะเราะห์กิรามิน บะเราะห์ กุติลัลอินซานุมา อักฟะเราะห์มินอัยชัยอินคอละกะฮ์มิน นุตฟะตินคอละกะฮูฟะกัดดะเราะห์ ซุมมัสซะบีลยัสซะเราะห์ ซุมมะอะมาตะฮูฟะอักบะเราะห์ ซุมมะอิซาชาอันชะเราะห์ กัลลาลัมมายักฎิมาอัมเราะห์ فلينظر الإنسان إلى طعامه أنا صببنا الماء صبا ثم شققنا الأرض شقا فأنبتنا فيها حبا وعنبا وقضبا وزيتونا ونخلا وحدائق غلبا وفاكهة وأبا متاعا لكم ولأنعامكم فإذا جاءت الصاخة يوم يفر المرء من أخيه وأمه وأبيه وصاحبته وبنيه لكل امرئ منهم يومئذ شأن يغنيه وجوه يومئذ مسفرة ضاحكة مستبشرة ووجوه يومئذ عليها غبرة ترهقها قترة أولئك هم الكفرة الفجرة. صدق الله العظيم. นะครับอันนี้ก็คือหลักการอ่านให้เกิดความไพเราะนะครับบางทีเราอาจจะเรียนถึงเรื่องการเรียงหะเราะกัตผมก็ได้นำเสนอไปแล้วทีนี้เราก็อ่านที่มันเป็นลักษณะที่ว่าเราไม่ต้องเรียงบ้าง ไม่ต้องเรียงบ้างเราเห็นไหมครับการอ่านของเรานั้นก็จะมีการผสมผสานแล้วแต่ให้มันรู้หลักเกณฑ์ของการอ่านนะครับว่าเราจะอ่านแบบไหนนะครับเมื่ออ่านจบแล้วเราจะไปทิศทางแบบไหนนะครับเราก็อย่าให้มัน นอกเหนือจากทำนองที่เราบอกไปคือทำนองนะฮวันนะครับบางทีเราจะเอาอิรอกีเอาอายัมนะครับเอากุรดีมาใส่มันก็ได้ทั้งนั้นแหละครับแต่ให้เกิดความไพเราะแต่สิ่งที่เรานำมาใส่นั้นเราจะต้องเรียนรู้ให้เกิดความชำนาญด้วยนะครับวันนี้เวลาก็หมดแล้วนะครับ อินชาอัลลอฮ์เราอาจจะพบกันในซูเราะห์ต่อๆไปในทำนองอื่นบ้างนะครับแต่ผมอาจจะบางทีอาจจะอ่านเรียงหะเราะกัตไว้แล้วก็ในช่วงต่อไปก็อาจจะอ่านคละให้เกิดความไพเราะนะครับให้มีข้อแตกต่างกันว่าการอ่านที่มีความหลากหลายแต่อยู่ในกฎเกณฑ์นั้นนำพาสู่ความไพเราะและความถูกต้องตามหลักวิชาตัจวีดวะบิลลาฮิตอฟิกวัลฮิดายะฮ์วัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์